นี้นะครับแบงค์ชาติเทศบาลกุดน้ำใส วันนี้นะครับ ใส่กับก้องพิชิตววันนิมิตรครับ ทีมงานเพชรน้องฟิล์มครับมาหลังผู้บรรยายนะครับ ครับคู่นี้ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มคู่เอกนะครับ เดี๋ยวนะครับคู่นี้หลังจากรำมวยนะครับ ไหว้นะครับพี่น้องแฟนมวยสนใจชอบใคร เล่นได้เลยนะครับมวยคู่นี้ถือว่าเป็นมวยใหญ่ แล้วก็ ชื่อเด็กชาย บาร บารมีนะครับพงวิเศษนะครับเกิดเมื่อ เมษายนนะครับวันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ตอนนี้ก็อายุสิบสามปี น้ำหนักสี่สิบสี่กิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับพ่อชื่อวิทยวัฒน์หรือว่าครูโก้นะครับพงวิเศษยิม พงวิเศษนะครับแม่ชื่อวลิศลาพงวิเศษนะครับ คนภูมิลำเนาก็เกิดอยู่ที่บ้านกุดน้ำใสอำเภอน้ำพองขอนแก่นของเรานี่แหละครับ ต่อยมาแล้วสี่สิบสี่ครั้งเสมอสี่แพ้ยี่สิบหกชนะถือว่าอยู่ที่บ้านโนนกงของเรานะครับ ท่าน วิรัตเย็นสบายนะครับอดีตนายกเทศมนตรีตำบลกุดน้ำใส นะครับเป็นหัวหน้า ค่ายมวยนะครับญาติเป็นพิธีเปิดนะครับจะเป็นพิธีเปิดก่อนนะครับจะเป็นพิธีเปิดครับท่านกรรมการครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านกำนันลังสรรค์ทองโคตรกำนันตำบลกุดน้ำใส ประธานท่าน นพดลพรหมแก้วท่านเกียงศักดิ์สนานาลีครับเชิญท่านผู้ใหญ่หมู่ที่แปดมาด้วยครับท่านผู้ใหญ่วิทยศักดิ์บุษราคำ นะครับประธานคนต่อไปผมยังไม่ได้รับ อะไรผมไม่กล้าประกาศหรอกครับ เต้นเต้นหน้าเวทีนนบนเวทีนี้ต่อยกันอย่างเดียว อ่าว่าอย่างนั้นไป
ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่เก้า แบงค์ชาติกับก้องพิชิต แบงค์ชาติฝ่ายแดงนะครับ ก็มี สัญลักษณ์ก็ให้เห็นก็นวมนะครับสีแดงส่วนกางเกงก็ใกล้เคียงกันนะครับ แบงค์ชาติฝ่ายแดงก้องพิชิตน้ำเงิน หนึ่งสองนะครับแบงค์ชาติ ค่อยขยับเข้าหานะครับก้องพิชิต ถีบซ้ายได้ทีหนึ่ง เตะพับนอกได้ทีหนึ่งก้องพิชิตโต้ได้พับนอกเหมือนกันแบงค์ชาติ อยู่ใกล้ๆนะครับอยู่ใกล้ๆหนักๆเลยนะครับมวยคู่นี้ แข้งซ้ายโต้ได้แข้งขวามาแบงค์ชาติ พับนอกได้ทีหนึ่งก้องพิชิต ซ้ายไปแข้งขวาไปก้องพิชิตแข้งขวามืด ทำลายจังหวะได้นะครับแบงค์ชาติ ถีบซ้ายได้ทีหนึ่งพับนอกได้ทีหนึ่งหมัดขวามาแข้งขวามาแบงค์ชาติ อยู่ใกล้ๆนะครับแข้งซ้าย แบงค์ชาติ ก้องพิชิต เล่นพับในได้ทีหนึ่ง หมัดซ้ายตรงมาหมัดขวาตรงมานะครับแบงค์ชาติ แข้งซ้าย หมัดฮุกซ้ายได้ทีหนึ่ง แข้งขวาโต้ได้แข้งซ้ายมาแบงค์ชาติ แข้งซ้ายของก้องพิชิต ก้องพิชิตพับใน ถีบทำลายจังหวะ ฮุกซ้ายไม่ถึง แต่ตีเข่าขวาได้ทีหนึ่งก้องพิชิตพับในได้ทีหนึ่ง แข้งขวามืดไปแบงค์ชาติ ตีซ้ายได้ทีหนึ่งก้องพิชิต ตีซ้ายได้อีกทีหนึ่ง ตีซ้ายลำตัว หมัดฮุกซ้ายตีซ้ายแข้งขวาของแบงค์ชาติ ตีซ้ายหมัดฮุกซ้ายฮุกขวา พับในถีบ ก้องพิชิต พับนอก แบงค์ชาติก็หมัดขวาตรง อยู่กันใกล้ๆมวยคู่นี้ไม่อยู่ห่างนะครับ อาวุธครบเลยนะครับคู่นี้ ขวาได้ทีหนึ่งแบงค์ชาติ แข้งขวามาถีบขวาอีกทีหนึ่งแบงค์ชาติแข้งขวาอีกทีหนึ่งโต้ได้แข้งขวาเหมือนกันก้องพิชิต โอ้โหกะศอกนะครับห่างไปนิดห่างไปนิด ยังห่างอยู่ พับในถีบครั้งหนึ่งก้องพิชิต หมัดฮุกซ้ายขวาเลยนะครับแบงค์ชาติแข้ ขวา ตีแข้งซ้ายมา แข้งขวาหมดยกที่หนึ่ง
โอ้โห นี่มวยนะครับนี่ถือว่านี่ก็คือผลดีของการออกกำลังกายการห่างไกลกับยาเสพติดนะครับนี่ก็คือคนที่ดูแลสุขภาพนะครับเราเห็นพัฒนาการของลูกหลานของเราเนี่ยแม่ผมก็มาอยู่นี่ก็สิบห้าปีเต็มแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผมย้ายมาเมื่อสิบห้าปีที่แล้วนะ น้องเบียร์ผมนี่สิบห้าปีแล้วนะอยู่นี่นะครับเนี่ยเห็นตั้งแต่ แบงค์ชาติเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่เลยนะครับแล้วผมก็อีกไม่กี่ปีนะครับก็จะมาพูดที่นี่แล้ว
ยก ที่สอง ของมวยคู่ที่เก้าแบงค์ชาติกับก้องพิชิต นี่ว่าใหญ่ขึ้นมาหน่อยอาวุธ ครบนะครับเสียงดังฟังชัด แข้งขวาถีบขวามาแบงค์ชาติฮุกซ้ายฮุกขวา พับนอกไปทีหนึ่งแบงค์ชาติแล้วมีศอกขวาเลยนะครับก้องพิชิต เข้าล็อกโดนจะตีได้ไหม แยกกันสอบอยู่หลายสายกันอยู่กรรมการต้องแยกออกไป อยากเข้ามาหานะก้องพิชิต พับในได้ทีหนึ่ง แข้งซ้ายของแบงค์ชาติ ตีขวาตีซ้ายของก้องพิชิต แข้งขวาโอ้หมัดขวาตรงของแบงค์ชาติ สวนกับแข้งขวาของก้องพิชิต หมัดฮุกซ้ายเบียดไปนิดเดียว ฮุกซ้ายของแบงค์ชาติ ตีซ้ายโต้เลยแข้งซ้ายเหมือนกัน แข้งขวามาก้องพิชิตแข้งขวาโต้ เบียดไปนิดเดียว ยังห่างอยู่ ยังห่างอยู่ยังไม่ถึง ถีบซ้ายมาก้องพิชิต ถีบสกัดอยู่ พังนอกเลยหนึ่งแบงค์ชาติ โอ้ถีบซ้ายของก้องพิชิต ไอ้พับในได้ทีหนึ่งก้องพิชิต หมัดหนึ่งสองของแบงค์ชาติหนึ่งสองของก้องไอ้แบงค์ชาติ ต้องล็อกเข้าล็อก แยกกระสอบอยู่ ทำอะไรกันไม่ได้กรรมการต้องแยกออกไป ถีบซ้ายของก้องพิชิต ถีบยอดอกเลยนะครับก้องพิชิตโต้ในแข้งขวาเหมือนกันแบงค์ชาติ ถีบซ้ายลำตัว ยังไม่ถึง แข้งซ้ายของแบงค์ชาติ เตะพับในได้ดีก้องพิชิต ทุบซ้ายแล้วหมัดขวาไม่ตกไม่อยู่นะครับยังห่างอยู่ ทุบซ้ายคล่อมไปเราก็แยกกันตี ตีเข่าขวาโต้ได้เข่าขวาเหมือนกัน เปลี่ยนลงแล้วแทงเข่าขวาตามเลยนะครับแบงค์ชาติ หมัดหนึ่งสองที่หน้าโต้ได้แข้งขวาเตะพับนอกไปทีหนึ่งแบงค์ชาติโอ้โหข้ามไปนิดเดียว ยับขวาได้ไหมเตะขวา ล็อกก็ยังไม่ลงนะครับล็อกตอนนี้ หมดยก ที่สอง
หมดยกที่สอง อ่า
ระฆังยกที่สาม ดังขึ้น ต่อไปจะเป็นยกที่สามนะครับมวยคู่นี้ก็พบกันห้ายกนะครับ ฝ่ายแดงแบงค์ชาติน้ำเงินก้องพิชิต ตอนนี้เดินเข้าหาเลยครับน้องก็ตี ตีเข่าขวาโต้ได้เข่าขวาเหมือนกันแบงค์ชาติ เดินเข้าหาเลยครับมาถึงยกสามไม่ฟังเสียงแล้วนะครับตอนนี้ เข้าล็อก ทดสอบกำลังกันเลย เอาโดนเข้าหาอย่างเดียวล็อกก็ทำได้ไหม กด ล็อก แทง ตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายไปทีนึงศอกโอ้โห ยกศอกตอนนี้ เดินเข้าหาเหมือนเดิมนะครับ บังบังอยู่บังอยู่กดแล้วบังบังบังแล้วตีได้ไหมยกเข่าบังอยู่แบงค์ชาติ โอ้ เดินเข้าหาเลยนะครับก้องพิชิต ตีเข่าซ้าย ตีเข่าขวา เดินเข้าหาเหมือนเดิมเอาลงศอก ศอกขวาของ แบงค์ชาติวางมานะครับ ล็อกแล้วตี โอ้โห เข่าซ้ายของแบงค์ชาตินะครับ เดินเข้าหาโอ้โหเสียเหลี่ยมเลย โอ้เหลี่ยมสวยนะครับ คนนี้เหลี่ยมสวย อ่าพี่เลี้ยงนะครับ ยังวนเข้าหาอยู่ ก้องพิชิต แลกกันสอบแล้วก็ ยังกดยังบังอยู่ กดก้องพิชิต เดินเข้าหามีศอกนำหน้า มีศอกแล้วก็แข้งขวามืดไป ลองตอนนี้มีศอกเล่นมีศอกแล้วนะครับครบเลยนะครับคู่นี้ ตีเข่าขวา ก็พิชิตตีเข่าขวาโต้ด้วยเข่าขวาเหมือนกันเป็นชาติ
พี่เลี้ยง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 ระวัง
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
ครับพี่เลี้ยงพี่ระวังหน่อยระวังหน่อยระวังหน่อย
เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับโอ้ เหลี่ยมลูกนี้ เล่นเอาก้องพิชิต เสียเหลี่ยมไปนิดนึง ยังเดินเข้าหาเหมือนเดิม ก้องพิชิตยังเดินเข้าหาที่เดิมอีกล็อกแล้วตี ตีโต้กันอยู่ เดินเข้าหา โอ้พลิกเหลี่ยมลูกนี้ หมดยกที่สาม
อ๋อ โอ้โห เสียงเกลียวกราว ภาคภาคไทยนะครับแต่ว่าท่านเจ้าของค่ายท่าน นักมวยท่านผู้ชมรู้อยู่แล้วครับเพราะว่าผมเนี่ยบอกเลยถ้าไม่ใช่ไม่ใช่เวทีนี้ก็ไม่เคยไปดูนะจะบอกไว้ให้นะ ไม่เคยพลาดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ครับ พี่เลี้ยงดูด้วยนะครับพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
นะครับเราช่วยกันกันแล้วกันนะครับช่วยกันดู ช่วยกันมันดูมารยาทของเราเองนะครับช่วยกันนะครับยกที่สี่ของมวยคู่ที่เก้า สู้กันมาถึงห้ายก ทดสอบนะครับแห่งชาติศอกขวาแล้วก็ ก็พิชิตล็อก แยกศอกอยู่ นะครับ ไล่แขนกันอยู่ขวางแล้วทำไม่ได้ กรรมการต้องแยกออกมา เดินเข้าหาไม่เดิมก็พิชิตเกี่ยวไม่ลง แทงซ้ายได้ที่หนึ่ง มีศอกนะครับศอกสั้นๆ ก้องพิชิตเดิน มีศอกโอ้โหศอกขวาของแบงค์ชาติมีศอกเล่นของมีคมเอาเริ่มแล้วครับเริ่มของมีคมแล้วนะครับ ล็อกแล้วตี แยกศอกตีเข่าซ้ายได้หนึ่งก้องพิชิต ตีเข่าขวา ยังเดินเหมือนเดิม แข้งซ้ายโต้มาของแบงค์ชาติ ยังเดินเหมือนเดิมก้องพิชิต เดินแล้วเข้าล็อกตีเข่าขวาโต้เข่าขวามาตีเข่าขวา โต้ด้วยเข่าซ้ายมาแบงค์ชาติ ก้องพิชิตยังเดินเหมือนเดิมมีศอกนำหน้าล็อก ตีเข่าขวาโต้เข่าขวามาแบงค์ชาติ ตีเข่าซ้ายตีเข่าขวา เดินตีศอกโต้ศอกขวาของแบงค์ชาติ แข้งขวา ตัดขวาตรงแบงค์ชาติเดินเกี่ยวเสียเหลี่ยมหน่อย เอาล็อกล็อกแล้วทำไม่ได้ ยกถีบขวาของแบงค์ชาติมา โอ้โหฟันเหลี่ยมลูกนี้ โอ้โหเหลี่ยมสวย เดินเข้าหา เดินเข้าหาไม่เดิน แทงเข้าขวาโต้ได้เข้าซ้ายมาแบงค์ชาติ เอาซ้ายบัง เดินเร็วเดินเดินอยู่ศอก มีศอกซ้ายนำหน้าหมดยกที่สี่
ครับขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองคณะด้วยครับ เห็นบ่ครับเป็นภาพที่สวยงามด้วยครับเด็กหน่อยทั้งสองคนก็สู้กันเต็มที่ทำหน้าที่เจ้าของได้เต็มที่พี่เลี้ยงก็อยู่แบบ
สู้สู้กันอย่างเต็มที่สวยงามนะครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของ เกมกีฬานะครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายของมวยคู่ที่เก้า แบงค์ชาติฝ่ายแดงก้องพิชิตน้ำเงิน ก็เข้าประกบเหมือนเดิมนะครับ อยู่ห่างก็จะเป็นลูกถีบลูกเตะ เดินเร็วด้วยนะครับก้องพิชิต เดินเข้าหา เกี่ยวไม่ลงตอนนี้ ถีบซ้ายของแบงค์ชาติ ถีบซ้ายทีหนึ่ง แข้งขวาของก้องพิชิต หมดยกสุดท้ายนะครับยกที่ห้า
ก็ สวยงามครับแม่ลูกหลานก็ รู้จักกันนะครับจบแล้วก็เป็นเพื่อนกันอย่างนี้นะครับภาพสวยงามมากนะครับแบงค์ชาติกับก้องพิชิตก็เป็นว่าแบงค์ชาติเทศบาลกุดน้ำใส ชนะ ก้องพิชิตววันนิมิตไปอย่างสวยงามในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณค่ายมวยนะครับอ้าว ครับวันนี้แบงค์ชาติมาแม่เต็มฟอร์มเลยลูกเต็มฟอร์ม